เลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขออัญเชิญเทวดาฟ้าดินตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและแม่นางธรณีที่สิงสถิตอยู่ณที่นี้ จงมาเป็นสักขีพยานให้กับผู้สมัครนายกและสมาชิกสภาเทศบาล ตำบลผาอินทร์แปลง ที่มาประชุมณที่นี้ดังจะกล่าวเป็นภาษาบาลีดังต่อไปนี้ ทราชังสเสนังสพันธุงนรินทังปริตานุภาโว สาธาลคาตุติ ปาลิตวานเมตังสเมตาปทัน ตา อาวิคิตาจิตาปริตังปนันโต อาเคกาเมจลุเปสิลิคลตาเตจันตลิเควิมาเน เอเประเทจะคาเมตลุวนาคาหาเนเคหาวตุมหิเขเต อุมมาจยันตุเทวชลธาลวิตเมยคาคันธาปนาคา เอทันตาสันติเกยังมุนิวาลวาจนังสาธุเมสุนันโต ธัมมสวนากาโลยัมปทันตา ธัมมสวนากาโลยัมปทันตา ธัมมสวนากาโล อายัมปทัน ตา สาธุ มีเสียง เซลขึ้นมานะครับต่อไป กล่าวตามกับผมนะครับ คำว่าข้าพเจ้าแล้วก็ต่อด้วยชื่อของใครของมันนะครับชื่อพร้อมนามสกุลแล้วก็เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งตำแหน่งอะไรนะครับ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้านายสถิต สิงห์นัง ผู้สมัครรับเลือกตั้งให้เป็นสทเขต2
ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณ
ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณ
ต่อหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์
ต่อหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อันเป็นที่เคารพสักการะ
อันเป็นที่เคารพสักการะ
ของชาวจังหวัดเลย
ของชาวจังหวัดเลย
และอันเป็นที่เคารพนับถือ
และที่เคารพนับถือ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
เพื่อให้การเลือกตั้งท้องถิ่น
เพื่อให้การเลือกตั้งท้องถิ่น
ที่จะมีขึ้น
ที่จะมีขึ้น
ในวันอาทิตย์ที่ 18 พฤศจิกายน 2555
ในวันอาทิตย์ที่ 18 พฤศจิกายน 2555
ของเทศบาลตำบลผาอินทร์แปลง
ของเทศบาลตำบลผาอินทร์แปลง
เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม
เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า
ข้อหนึ่ง ในการรณรงค์หาเสียงครั้งนี้
ในการรณรงค์หาเสียงครั้งนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
และทีมงาน
และทีมงาน
จะปฏิบัติตน
จะปฏิบัติตน
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ไม่กระทำผิดกฎหมาย
ไม่กระทำผิดกฎหมาย
ไม่ใส่ร้ายป้ายสี
ไม่ใส่ร้ายป้ายสี
ไม่เอารัดเอาเปรียบ
ไม่เอารัดเอาเปรียบ
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
และจะไม่จูงใจ
และจะไม่จูงใจ
ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
โดยวิธีการ
โดยวิธีการ
ที่ฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้ง
ที่ฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้ง
เพื่อลงคะแนน
เพื่อลงคะแนน
ให้แก่ข้าพเจ้าเป็นอันขาด
ให้แก่ข้าพเจ้าเป็นอันขาด
ข้อ 2 ข้าพเจ้า
ข้อ 2 ข้าพเจ้า
จะดำรงรักษาไว้
จะดำรงรักษาไว้
ซึ่งความสามัคคี
ซึ่งความสามัคคี
ความเป็นมิตร
ความเป็นมิตร
เป็นเพื่อนบ้าน
เป็นเพื่อนบ้าน
และความเป็นญาติพี่น้อง
และความเป็นญาติพี่น้อง
ในท้องถิ่น
ในท้องถิ่น
ทั้งก่อนและหลังการเลือกตั้งตลอดไป
ทั้งก่อนและหลังการเลือกตั้งตลอดไป
แม้ผลการเลือกตั้ง
แม้ผลการเลือกตั้ง
จะออกมาอย่างไร
จะออกมาอย่างไร
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะยอมรับการตัดสินใจของประชาชน
จะยอมรับการตัดสินใจของประชาชน
โดยรู้แพ้
โดยรู้แพ้
รู้ชนะ
รู้ชนะ
รู้อภัย
รู้อภัย
ข้อ 3
ข้อ 3
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
ได้รับเลือกตั้งครั้งนี้
ได้รับเลือกตั้งครั้งนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติหน้าที่
จะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์
ด้วยความซื่อสัตย์
สุจริต
สุจริต
เสียสละ
เสียสละ
โปร่งใส
โปร่งใส
และยึดมั่นในประโยชน์
และยึดมั่นในประโยชน์
และความสุขของประชาชนเป็นหลัก
และความสุขของประชาชนเป็นหลัก
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
ได้ยึดถือ
ได้ยึดถือ
และปฏิบัติตามคำสัตย์ปฏิญาณข้างต้นนี้แล้ว
และปฏิบัติตามคำสัตย์ปฏิญาณข้างต้นนี้แล้ว
ขอให้
ขอให้
อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพ
และเดชะพระบารมี
และเดชะพระบารมี
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จงดลบันดาล
จงดลบันดาล
และแผ่บารมีให้
และแผ่บารมีให้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
ตลอดจนพวกพ้อง
ตลอดจนพวกพ้อง
และวงศาคณาญาติ
และวงศาคณาญาติของข้าพเจ้า
ประสบแต่สิ่งที่ดี
ประสบแต่สิ่งที่ดี
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
ทั้งชีวิต
ทั้งชีวิต
หน้าที่
หน้าที่
การงาน
การงาน
และทรัพย์สิน
และทรัพย์สิน
สืบต่อไปตราบชั่วนิรันดร์เทอญ
สืบต่อไปตราบชั่วนิรันดร์เทอญ
สาธุ ครับ ก็